สวัสดีครับ กลับมาพบกับอั๋นนะครับที่ปรึกษาการขายจาก Ford พระประแดงนะครับวันนี้อั๋นก็จะรีวิวนะครับตัวนี้นะครับกระบะแคปที่ขายดีที่สุดของ Ford เราเลย รุ่น Next Gen XL Plus นะครับเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับราคาจัดจำหน่ายของเขานะครับอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนะครับอันมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับตอนนี้นะครับราคาลดไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท เหลือราคาพิเศษเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หรือลูกค้าเลือกนะครับนำส่วนลดมาเป็นช่วยดาวก็ได้นะครับหรือเลือกเป็นแบบฟรีชุดแต่งจัดเต็มนะครับอยากได้แบบไหนนะครับในงบที่ลูกค้าต้องการใช้ออกรถนะครับหรืออยากได้ค่างวดแบบไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาหาอั๋นได้เลยนะครับอั๋นจะแนะนำการออกรถนะครับให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าที่สุดเดี๋ยวเรามารับชมการตกแต่งของ XL Plus กระบะแคปของเรากันดีกว่าว่าคันนี้เรามีการตกแต่งอะไรกันบ้างนะครับเริ่มจากในส่วนของด้านหน้านี้เลยนะครับกระจังหน้านะครับเราถอดกระจังหน้าเดิมออกนะครับใส่กระจังหน้าที่เป็นทรง Raptor นะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับฟอนต์ตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับตัวนี้ก็ตัวอักษรสีดำขอบตัวอักษรแบบสีแดงลูกค้าสามารถเลือกรูปแบบนะครับของของตัวอักษรได้เลือกสีได้นะครับตัวกระจังหน้าเนี่ยก็จะมีสองทรงนะครับจะมีแบบตะแกรงแล้วก็อีกแบบนึงก็คือจะเป็นแบบตะแกรงแบบ Raptor นะครับด้านบนนะครับตัวนี้เราติดในส่วนของสกู๊ปที่เป็นทรงฟิตนะครับก็จะเป็นในส่วนของสกู๊ปที่เป็นสีเดียวกับตัวรถสีน้ำเงินตัดกับสีของดำด้านนะครับ มีรูปโลโก้นะครับตัวนี้เป็นรูปแรดแบบสีแดงลูกค้าสามารถเลือกได้อีกเช่นกันนะครับว่าอยากได้สกู๊ปแบบไหนทรงไหนรูปโลโก้แบบไหนนะครับอันจัดการให้มีสติกเกอร์นะครับคำว่า Ranger ด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็นสติกเกอร์แบบสีเทานะครับจุดต่อมานะครับก็จะมีในส่วนของอ่าไฟตัดหมอกที่เราติดตั้งเพิ่มให้นะครับเดิมๆแล้วรุ่นนี้ยังไม่มีแต่เรามีเบ้านะครับรองรับไฟตัดหมอกนะครับเพียงแค่ใส่ตัวไฟเข้าไปเนี่ยไฟก็สามารถใช้งานได้แล้วไฟหน้าของเราตัวนี้นะครับเป็นโคมแบบ multi-reflector นะครับไฟส่องสว่างด้านในนะครับยังเป็นแบบหลอดไส้ไฟสีส้มอยู่นะครับแต่ก็ได้ในเรื่องของความส่องสว่างที่ดีนะครับตัวนี้นะครับมีครอบไฟหน้านะครับที่เราติดตั้งเพิ่มเติมมาให้นะครับคันนี้กันชนของเขาเนี่ยนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยคันนี้สีน้ำเงินกันชนของเขาก็จะเป็นแบบสีน้ำเงินมีห่วงลากจูงหนึ่งตำแหน่งนะครับตัวนี้นะครับยึดติดกับแชสซีตัวรถนะครับสามารถใช้งานได้จริงนะครับไม่ว่าเราจะเป็นจูงลากจูงนะครับรถคันอื่นนะครับหรือว่ารถของเราในกรณีที่ติดหล่มอะไรต่างๆนี่ก็สามารถใช้ตัวนี้ในการลากจูงได้นะครับเดี๋ยวอันพาชมด้านข้างกันต่อเลยนะครับล้อแม็กอ่าคิ้วล้อตัวนี้เป็นคิ้วล้อแบบหมุดขนาดหกนิ้วนะครับเป็นแบบสีดำด้านนะครับตัวหมุดเนี่ยนะครับก็จะเป็นแบบหมุดหลอกนะครับยิงซิลิโคนด้านบนนะครับด้านในก็จะมีหมุดในการยึดในส่วนของคิ้วล้อครอบทับคิ้วล้อเดิมๆขนาดสามนิ้วจากโรงงานนะครับล้อแม็กตัวนี้นะครับเป็นล้อแม็กขอบสิบหกนิ้วเดิมของเราก็เป็นแม็กสิบหกให้เช่นกันนะครับ แต่คันนี้เราเปลี่ยนเป็นล้อแม็กลายดอกไม้นะครับ มาพร้อมกับในส่วนของยางดีเซนตินะครับตัวนี้นะครับ เป็นยาง all terrain นะครับตัวตัวนี้นะครับก็เป็นยางที่เราสามารถวิ่งได้ทั้งพื้นผิวเรียบนะครับ พื้นผิวขรุขระนะครับ ตัวนี้นะครับสเปคยางของเขานะครับอยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับ อ่ามามาต่อที่แก้มด้านข้างเนี่ยนะครับตัวแก้มด้านข้างเนี่ยก็จะมีครีบระบายความร้อน บอกว่าเครื่องยนต์ของเราเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบ ตัวนี้เครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ ครอบกระจกจะเป็นแบบสีดำล้วนทุกสีเลยนะครับสำหรับตัวรถนะครับ ตัวครอบกระจกก็จะเป็นแบบสีดำให้ มีไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างนะครับ ตัวเลนกระจกสามารถปรับเลนแบบไฟฟ้าได้ การพับเก็บรุ่นนี้ยังเป็นพับมืออยู่นะครับ ด้านบนเราหลังคาทรงสปอร์ตนะครับ สีดำล้วน เราสามารถเลือกสีดำแบบนี้ได้นะครับ หรือเป็นแบบสีบรอนซ์เงินแบบตัวรุ่น Wildtrak นะครับ คิ้วกันสาดทั้ง สี่ จุดที่เราติดตั้งให้นะครับตัวนี้ฟิล์มรอบคันเราติดเป็นฟิล์มแบบเกรดเซรามิกนะครับชายบันไดเดิมๆจากโรงงานนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ที่ลูกค้าเลือกเนี่ยนะครับ เป็นรูปลายกระทิงนะครับ ตัวนี้นะครับกำลังโจนทะยานเลย เรามีลายต่างๆ ให้ลูกค้าเลือกอยากได้แบบไหนบอกเราได้เลยนะครับด้านท้ายของตัวรถนะครับ ก็จะมีในส่วนของที่เราติดตั้งเพิ่มนะครับ roll bar เหล็ก Outlander ตัวนี้ก็เป็นตัวคลาสสิกนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นตัว จี ที ด้วยที่เป็นตรงรุ่นกับ Next Gen เลยนะครับ ไม่ต้องเจาะตัวรถนะครับ เพียงแค่แกะในส่วนของรูน็อตออก แล้วก็ขันน็อตเข้าไปก็สามารถใช้งานได้นะครับ แข็งแรงทนทานนะครับเนี่ยครับ ด้านท้ายของตัวรถเรามารับชมกันต่อเลยนะครับ ตัวนี้ด้านท้ายนะครับ เราก็จะมีการ ตกแต่งในส่วนของกาบฝาท้ายตัวนี้เราครอบในส่วนของฝาท้ายเข้าไปนะครับ มาพร้อมกับฟอนต์ตัวอักษร F O R D แบบสีดำขอบตัวอักษรสีแดงนะครับ โลโก้ Ford เดิมๆจากโรงงาน ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบ้ามือในการเปิดของเขานะครับ ด้านล่างก็จะมีอะคริลิกนะครับคำว่า Ranger ตัวนี้เป็นอะคริลิกแบบนูนนะครับที่เราติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะครับ รวมถึงกันชนท้าย XL Plus ไม่ว่าแคปสี่ประตูยังไม่มีกันชนท้ายมาให้ เราได้ติดกันชนท้าย Outlander นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับห่วงโอเมก้าคู่ ไฟส่องป้ายทะเบียนยางอะไหล่เราก็จะมีมาให้นะครับ และที่สำคัญนะครับรถ Ford เราเนี่ยนะครับบรรทุกนะครับได้ หนึ่งจุดสาม ตันเดิมๆเลยนะครับ เรามีการขยายฐานล้อให้กว้างขึ้นนะครับ มีเส้นไม้บรรทัดนะครับ เอาไว้วัดชิ้นงานปากรูรองรับปากกาจับชิ้นงาน ที่วางแก้วนะครับ เนี่ยเรียกว่าบรรทุกก็ได้นั่งไปไหนก็ได้นะครับ เหมาะสำหรับนะครับใช้ในครอบครัวใช้ในกิจการนะครับ หรือใช้ในไร่ในสวนนะครับ ก็เรียกว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ไม่ว่าในเรื่องของราคาของเขานะครับ ที่อาจมีโปรโมชั่นมากมายอ่าเดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันว่าทำไมรุ่นนี้มันถึงขายดีที่สุดนะครับ พื้นที่นะครับอ่าอย่างแรกเลยเป็น Open Cab แคปเปิดได้นะครับ กว้างอย่างนี้นะครับ วางของภายในตัวรถก็ได้ นั่งไปไหนมาไหนก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับมีเรามีเบาะแคปมาให้ ด้านหน้าเราก็มีในส่วนของอ่า ตัว อ่านี่ครับกุญแจของเราก็จะเป็นแบบบิดสตาร์ทให้ มีเรือนไมล์นะครับที่เป็นแบบดิจิตอลนะครับ มีไฟหน้าที่เป็นแบบอัตโนมัติ พร้อมกับตัวนี้ที่เราติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมก็มีปุ่มเปิดแยกให้ด้วย พวงมาลัยของเราไฟฟ้าหน้าจอเรือนไมล์ตรงหน้าจอกลางนะครับขนาด สิบ นิ้วตัวนี้นะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับรองรับระบบ Ford Pass เช็คตำแหน่งตัวรถได้นะครับสั่งสั่งคลายล็อกรถจากภายในตัวรถได้นะครับช่อง ยู เอส บี ก็มีให้ สอง ช่องเกียร์ของเรานะครับหกเกียร์นะครับหก speed นะครับเรียกว่าแต่ละเกียร์เนี่ยใช้งานนะครับต่อเนื่อง smooth กันเกียร์หนึ่งไปเกียร์สองเนี่ยระหว่างรอยต่อของเกียร์เนี่ยเข้างานเข้าเข้าใช้เกียร์ง่ายมากๆเลยนะครับถ้าลูกค้าอยากได้กระบะแคปนะครับไว้ใช้งานแบบนี้นะครับตกแต่งแบบนี้หรือตกแต่งแบบไหนดูในคลิปวิดีโอของอั๋นได้เลยนะครับอั๋นจะแนะนำนะครับการออกรถให้นะครับเพียงแค่ลูกค้าโทรเข้ามานะครับหรือ add ไลน์อั๋นเข้ามานะครับยังไงอั๋นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้อั๋นด้วยนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ผลิตคลิปดีๆนะครับอยากได้ให้อั๋นรีวิวแบบไหนนะครับรถสีไหนรุ่นไหนนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเดี๋ยวอั๋นจัดให้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ